สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ แนวทางหวยลาวเนาะ หวยลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมาโอ้โหของเรา ก็ไม่ใช่ว่าหลุดนะแต่ว่ามันจับคู่ ตัวประกบไม่เข้าเนาะตัวเด่นนะมา วิ่งรูด9กับ0ก็เข้าไปที่0เนาะเลข0มาเนาะ0 1แล้วก็เข้าอีกตัวหนึ่งก็คือ6 6 3บอกแล้วว่า3ไม่น่าจะหนีอีกก็คือยังจะมาอีก3แต่ไม่ได้จับ6 3ให้ถ้าใครไปตัด3 3 9 6ไปตัด3 6ด้วยก็คงจะ เฮกันเนาะ เนี่ย ผมให้9 6 9 7 3 9 6เลขตารางเข้าไปที่63เนาะเข้าเลขตารางอย่างเดียว แต่ตัวจับคู่2สูตรนี้แยกกันมาสำหรับ งวดใหม่วันพุธที่30ก็ก่อนหวยไทยออกวันหนึ่ง เวลาจะออกก่อนเนาะก็746310ใช่ไหมมาดู ผมคิดว่างวดนี้2สูตรคิดว่าน่าจะเอาอยู่อะสูตรเก่า คือมันก็ไม่ได้หลุดสักทีเดียวแต่ว่ามันจับประกบคู่ไม่เข้าแค่นั้นเองเนาะ ก็สำหรับงวดนี้มาดูกัน พันบวกหน่วย6บวก0ได้6บวก2ได้ อะไร890ใช่ไหม ได้8กับ9ตัวเลขแค่2ตัวเนาะ ได้8กับ9อ้าว ใครจะจับไปวิ่งรูดก็ได้นะ8กับ9เนี่ย เพราะมันเดินดีมากเลย8หรือ9ก็แล้วแต่ เลข2ตัว สูตรนี้ได้1 2 3ตัวเลขสวย1 2 3แล้วเราตัว5ตัวนี้มาใส่ในตารางได้ไหม1 2 3 8 9โอเคนะ5ตัว5ตัวก็คิดว่าน่าจะ ใครลอง จับเลขในตารางดูก็ได้งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่63นะ ทีนี้ผมเพิ่มตัวอีกตัวหนึ่งมาก็คือตัวนี้ผมมองว่าน่าจะมีสิทธิ์มาก็คือเลข ผมเพิ่มไปอีก7 <coughs> ก็เพิ่มเลข7ไปอีกตัวหนึ่งนะ เป็นกี่ตัว1 2 3 4 5 6หวยลาวมี6ตัว1 1 2 3 7 8 9โอเคเลขมี2เรียกว่า2อะไร <laughs> 2ฝั่ง ตัวที่ผมให้ ไป ก็ ผมให้ไปที่ จับชุดเลยนะ 8 1 8 2 8 3 9 1 9 2 9 3แล้วก็ 7 1 7 2 7 3 <coughs> ตัวเลขแค่9ชุด คิดว่างวดนี้น่าจะเอาอยู่9ชุดนี้ยังไงน่าจะมีมา ชุด3ตัวนะชุด3ตัวผมให้ไปที่7 3 8แล้วก็7 3 9ไม่ต้องคิดมากตาม3อีกรอบหนึ่ง เอาให้ถึงสิ้นปีเลยดีไหมเลข3 <laughs> บอกแล้ว3ยังไงก็ต้องมีมาแต่งวดที่ผ่านมาไม่ได้จับ63จริงผมก็ ไม่ได้มองโอ้ก็ไม่ใช่ไม่คิดว่าไม่63ตอนแรกก็คิดอยู่นะ จะลงให้ดีไหม63มันก็มาแล้วเราก็ไม่เอาด้วยนะผมก็ไปจับ93กับ03งวดนี้ผมมองไปที่3เหมือนเดิมเนาะ ก็คิดว่าน่าจะยังอยู่อ่ะอย่าไปคิดเยอะ คิดอะไรไม่ออกจับ3ไว้ก่อนได้ไหมหวยลาว <laughs> ฮานอยก็789ช่วงนี้มาดีนะ789ของอะไรนะหวยลาวไม่ใช่หวยฮานอยสิ หวยฮานอย หวยลาวคิดอะไรไม่ออกเอา3ลูด นานๆทีจะไม่มา ตัวที่ผมเน้นให้ก็จะเป็นชุด3นะ8 3 9 3นี่ชอบมากที่สุดคือ83กับ93 73เป็นตัวรองหรือจะ จะมีตัวนี้ตัวหนึ่ง ก็คือ7117 7117อาจจะมา1738 1739โอเคหรือ7138 7139เนี่ย71แล้วก็ผมให้ไปที่73ด้วยวันนี้ขอเน้น3อีกรอบหนึ่งนะ มัว3นี้ไม่อยากจะทิ้งอ่ะ คือถ้าใครจะชอบ ที่แบบว่ามาพี่น้องนะรอบที่ผ่านมา10ใช่ไหม10เอา13ไป12อะไรอย่างเงี้ย23ก็มาแล้ว12ก็มาแล้ว10มาแล้ว13เหลือนะ13ก็ลอง มีสิทธิ์มาเนาะ โอเคเด่น4ตัวนะ4ชุดนี้ที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นนี่71 83 93แล้วก็73แล้วก็71เลข4ตัว เลข4ตัวผมวางเลข7ไปที่หลักร้อยนะ ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนาะก็นี่ลองดูก็แล้วกัน1738 1739โอเค <laughs> เผื่อเข้าไงก็ ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันเนาะนำไปพิจารณาก็แล้วกัน ผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับ2สูตรถ้าเอาอยู่ก็ตามนั้น ตัวเน้นก็ประมาณนี้นี่คือเลขในตาราง โอเคครับผม โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ